แม่คะ ช่วยยกเท้าให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่แกทำอะไรเนี่ยฮะแกไม่เห็นเลยว่าฉันนั่งอยู่ตรงเนี้ย
หนูถูพื้นอยู่อะค่ะแม่แม่ช่วยยกเท้าให้หน่อยได้ไหมคะ
เพนแบบนี้แม่ไม่โอเคนะแกต้องสั่งสอนเมียแกให้เคารพแม่บ้างสิ
แม่อย่าไปโกรธวิวมันเลยนะ วิวเองก็เหมือนกันอ่ะหัดเชื่อฟังก็เคารพแม่เทนบ้างดูแลแม่ของเทนให้เหมือนดูแลแม่ของวิวนะ
หรือว่าแกดูแลแม่แกแบบนี้ฮะ
เมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านของเทนแล้วเนี่ยแม่ของเทนก็เหมือนแม่ของวิวเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค เข้าใจแล้ว
ว้ายนี่อีบ้ามาทำอะไรแบบนี้ฮะกลับมาก่อนเลยนะ
เอ้ยพอแล้วความดันขึ้น
แม่คะ แม่กำลังเอาเสื้อผ้าไปซักเหรอคะ งั้นดีเลยค่ะหนูฝากด้วยนะคะ
โอ้ยปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดเลยเฮ้ยนั่งพักหน่อยดีกว่า
แม่คะ หนูอยากกินแตงโมค่ะบอกให้หนูกินหน่อยนะ
ว้าย
แม่คะ พอดีว่าทิชชู่มันหมดอะค่ะแม่ช่วยหยิบให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่ฉันจะถูพื้นเนี่ยยกขาขึ้นด้วยสิคนอะไรเนี่ยฮะวันๆไม่เห็นทำงานอะไรเลย
แม่คะ พอดีว่าเมื่อกี้หนูทำน้ำหกไว้ตรงนี้ค่ะ วานแม่เช็ดให้หน่อยนะคะ แม่คะ กับข้าวเสร็จยังอ่ะหนูหิวจะแย่แล้วเนี่ย
โอ้ยจะเร่งอะไรนักหนาเนี่ยฮะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
โห แม่คะนี่มันไม่มีของโปรดหนูสักอย่างเลยอ่ะ งั้นหนูไม่กินแล้วนะคะหนูไปหาขนมกินดีกว่า
นี่ ไอ้เด็กคนนี้
กลับมาแล้วครับแม่
กลับมาแล้วเหรอลูก ลูกรู้ไหมตอนที่ลูกไม่อยู่บ้านนะนางวิวเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเหรอครับ
ก็ใช่ดิงานบ้านก็ไม่ทำอะไรเลยนะไม่ว่าจะขัดห้องน้ำทำกับข้าวมันโยนให้แม่ทำคนเดียวทุกอย่างเลยดูสิแม่นะปวดแขนปวดขาไปหมดแล้ววะลูกโอ้ย
แม่คะ แม่ช่วยต้มซุปกระดูกหมูให้หนูกินหน่อยสิคะหนูรู้สึกอยากกินหมูยังไงก็ไม่รู้อะ
เห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นมันไหมดูมันทำกับแม่สิดู
นี่วิวถ้าเทนไม่กลับมาเนี่ยเทนก็คงไม่รู้สินะว่าวิวทำกับแม่เทนขนาดไหนอะ เทนไม่ได้บอกให้วิวดูแลแม่เทนให้ดีเหรอเทนไม่ได้บอกให้วิวกตัญญูแม่ของเทนเหมือนที่กตัญญูแม่ของวิวเหรอวิวทำกับแม่วิวแบบไหนเนี่ยก็ควรทำกับแม่เทนแบบนั้นปะ
แต่นี่วิวก็ไม่ได้ทำอะไรต่างจากที่เทนต้องการเลยนะ
หัดเชื่อฟังก็เคารพแม่เทนบ้างดูแลแม่ของเทนให้เหมือนดูแลแม่ของวิวนะ
วิวอยู่บ้านเตวิวก็เป็นแบบนี้พ่อกับแม่วิวเขารักวิวแล้วก็ทนุถนอมวิว ไม่เคยทำเหมือนกับวิวเป็นคนใช้แล้วก็ไม่เคยให้วิวต้องมานั่งรองรับอารมณ์ใครแบบนี้ด้วย หรือว่าลูกสะใภ้บ้านนี้เขาต้องถูกปฏิบัติแบบนี้เหรอเทน ถ้าจะเป็นแบบนี้อะนะ วิวกลับไปอยู่บ้านเตก็ได้ แต่ว่าเราสองคนเนี่ย เลิกกันนะ และคุณแม่เนี่ย ถ้าวันหลังอยากจะมีแม่บ้านอะไปจ้างเอานะคะ ไม่ใช่มันนั่งใช้ลูกสะใภ้
วิว วิว
เห็นไหมเห็นมันด่าแม่ไหมเห็นมันด่าแม่หรือเปล่าลูกต้องช่วยแม่นะทำไมลูกมันด่าเราแบบนี้ไม่ได้นะลูก
โอ้โหเห็นแล้วเห็นโอ้โหไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรโอ้